สวัสดีครับ วันนี้ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กใหม่แล้วครับวันนี้เป็นเมนูปลาดุกกันบ้างพอดี เห็นปลาดุกมันตัวสวยก็เลย นึกถึงเมนูที่ชอบทานบ่อยก็คือผัดเผ็ดปลาดุก อันนี้จะเป็นค่อนข้างสูตรโบราณหน่อยนะครับเพราะว่า เครื่องจะเป็นเครื่องที่เอาไปคั่วแล้วก็มาโขลก เพราะว่ามันจะหอมมันจะช่วยให้ เข้าเนื้อปลาดุกด้วยแล้วก็กลิ่นมันจะ ไม่โดดๆนะมันจะนัวๆเมนูนี้ผมเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งซึ่งนานมากแล้วแต่ตอนนั้นไม่ได้อธิบายให้เพื่อนๆฟังฮะ ว่าทำยังไงอะไรยังไงก็ทำเป็นวิดีโอธรรมดา ก็นี่นะครับ เครื่องสำหรับผัด ในนี้ก็จะมีข่าตะไคร้ กระเทียมหอมแดง เอาไปโขลกนะครับเอาไปคั่วก่อนคั่วเสร็จปุ๊บพอมันหอมสุกเอามาโขลกแล้วก็เอากะปิไปปิ้งหรือว่านาบกับกระทะก็ได้ครับให้มันหอมหอม แล้วก็เอามาโขลกรวมกันได้ประมาณ1ถ้วยประมาณนี้ ส่วนผสมรายละเอียดก็ประมาณเดี๋ยวผมประมาณให้แล้วกันครับแต่โขลกออกมาแล้วได้ประมาณ1ถ้วยปลาก็1ตัวใหญ่ก็ประมาณสัก700กรัมโดยประมาณฮะไม่ถึงโล แต่ตัวใหญ่มากปลาดุกตัวนี้ แล้วก็เป็นใบกะเพรานะครับใบกะเพราเล็กๆแบบนี้นะครับเอามาทั้งก้านเลยนะครับมีดอกมาด้วยก็ดีหอมมันจะ ฉุนมากๆถ้าเป็นใบเล็กๆแบบนี้ครับอันนี้ปลูกไว้ที่หน้าบ้านใส่กระถางปลูกก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้สะดวกละ ใบมะกรูดอันนี้ก็ใส่กระถางปลูกอยู่หน้าบ้านใบมันจะเล็กนิดนึงครับไม่เหมือนตลาดแต่รับรองว่าหอม เครื่องปรุงก็จะมี น้ำปลา น้ำตาลผงปรุงรสแค่นี้ เดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่า ไม่ให้การเสียเวลา เมนูนี้จะช้าตรงโขลกเครื่องครับวันนี้ผมไม่ได้คั่วเครื่องแล้วโขลกให้ดูเพราะว่า ตอนที่คั่วแล้วโขลกไฟล์มันเสียก็เลยได้ตรงนี้มาต้องขอโทษด้วยเดี๋ยววันหลังมีโอกาสจะทำให้ดูอีกทีหนึ่งแต่ไม่ยากครับก็แกะล้างให้สะอาดแล้วเอาไปคั่วคั่วคั่วให้มันหอมแล้วก็เอามาโขลกให้แหลกแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราเริ่มที่น้ำมันเลยแล้วกันครับ น้ำมันก็เยอะหน่อยนะครับ ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะเลยเพราะว่าเราจะใช้น้ำมันผัดเครื่องแล้วก็ผัดปลาดุกไปด้วยในทีเดียวเลยน้ำเราจะใส่แค่นิดนึงให้ปลามันสุกง่าย เมนูนี้ชวนหิวข้าวมากทานกับข้าวร้อนๆแล้วหยอดน้ำปลาสักนิดนึง ไม่อยากจะอธิบาย ต้องลองครับต้องลอง โอเคครับใส่น้ำมันไปแล้วก็เครื่องนะครับ ที่เราโขลกไว้ก็เอาลงมาผัดเลยฮะ น้ำมันเยอะหน่อยนะครับเมนูนี้บอกเลย มันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้เพราะว่าเราใส่กะปิแล้วมันมีหอมกับกระเทียมคั่วมันจะค่อนข้างเหนียว เราก็ต้องมาผัดให้มันละลายนิดนึงครับ เมนูนี้เครื่องจะต้องเยอะนิดนึง ดับคาวปลาดุกด้วยเนื่องจากเป็นปลาดุกซื้อปลาดุกเลี้ยงเราเนี่ยนะครับจะคาวค่อนข้างจะเยอะกลิ่นจะไม่หอมเหมือนปลาดุกนาเราเนาะ ถ้าได้ปลาดุกนามานี่อร่อยเลย มีเพื่อนๆคนไหนเคยทานปลาดุกนาแท้ๆไหมครับตัวเล็กๆเนื้อตันๆหัวเล็กๆนะครับ เนื้อมันจะปิ้นออกมาเลยแถวบ้านผมเรียกปลาดุกเหลืองหรือปลาดุกอุยอะไรสักอย่างเนี่ย เอามาย่างนี่หอมมาก แต่หาทานยากครับ ตัวมันจะเล็กครับถ้าเป็นปลาดุกนาเนื้อจะนิ่มมากเลยหนังจะไม่หนาเหมือนปลาดุกเลี้ยงแบบนี้ฮะ เมนูนี้เผ็ด เผ็ดฉุน ครบอะครับตอนนี้เริ่มฉุนละ โอเคครับเครื่องเริ่มจะฉุนละ น้ำปลานะครับ สัก2ช้อนโต๊ะก่อนเลย ผัดลงไปกับเครื่องเลยนะครับ ผมจะ หยอดน้ำลงไป สักครึ่งถ้วยเล็กครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราใส่ปลาเราจะไม่คนฉะนั้นต้องใช้น้ำเป็นตัวทำละลายแล้วก็ทำให้ปลาสุกด้วย โอเคครับเดี๋ยวเราจะใส่เนื้อปลาแล้วนะฮะ ก็ใส่ลงไปเลยฮะ ก็เกลี่ยๆนิดนึงไม่ถึงกับต้องคนนะครับแค่เกลี่ย ให้มัน ไม่ซ้อนกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะ สุกไม่ทั่วถึง <coughs> ฉุนมาก คราวนี้ก็ลดไฟลงมาเป็นไฟกลางนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวว่ากว่าปลามันจะสุกด้านหนึ่งเนี่ย พริกแกงเราจะไหม้เสียก่อน โอเคช่วงเวลาตรงนี้ก็คือรอปลาสุก ตอนนี้ปลาด้านล่างสุกแล้วนะครับ คือเราจะดูจากเนื้อปลามันจะหนังปลามันจะงอขึ้นมาแบบนี้คือข้างล่างมันสุกแล้ว เพราะว่าน้ำเราไม่ท่วมฉะนั้นผมจะเติมน้ำตรงนี้นะครับที่ขอบนิดนึง โอเคจะไม่คาวแล้วครับตอนนี้เพราะว่าด้านล่างมันสุกไปแล้วด้านบนมันก็เริ่มระอุคาวที่มันอยู่กับผิวปลามันเริ่มหดตัวลงไปแล้วแต่เรายังไม่คนครับเดี๋ยวมันจะกระจายออกไป คราวนี้เราก็ตั้งจนปลาสุกแล้วเดี๋ยวจะกลับกับด้านปลาอีกทีหนึ่ง เพื่อให้มันสุกอย่างทั่วถึงครับ บอกแล้วว่าเมนูนี้เผ็ดร้อน ฉุน ต้องทำที่บ้านครับทำที่คอนโดนี่สงสัยมีมาเคาะประตูแน่นอน นี่นะฮะเนื้อปลาเวลาสุกแล้วเขาจะงอออกมาอย่างนี้ครับถ้าปลาค่อนข้างสด ก็ตอนนี้เดี๋ยวมารอดูตอนปลาสุกตอนผมจะกลับเลยแล้วกันครับ ครับตอนนี้ปลาด้านล่างสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะกลับปลาหนึ่งครั้งเพราะว่ายังไงข้างบนก็โอกาสสุกยากอยู่แล้วถ้าวางอย่างนี้แต่มันเห็นไหมฮะมันจะเริ่มขาวเริ่มคือมันเริ่มสุกแล้วตอนนี้จะไม่ขาวแล้วครับเราสามารถกลับได้ไม่งั้นเดี๋ยวพริกแกงมันจะไหม้ ก็กลับครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวไม่ต้องคนเดี๋ยวปลาเละเพราะว่ามันสุกหมดแล้วด้านล่าง เห็นไหมด้านล่างมันสุกหมดแล้วฮะกำลังจะเละแล้วฮะ คือวิธีดูก็ หลายๆคนจะมองว่าเมื่อกี้ทำไมด้านบนยังแดงอยู่ยังไม่สุกหรือเปล่าไม่ใช่ครับเราดูจากด้านล่างก่อน พอด้านล่างมาสุกครับด้านบนมันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละมันจะมีขอบๆที่เริ่มสุก โอเค พอเรากลับมาอย่างนี้แล้วนะครับตอนนี้เราก็ รอให้ด้านล่างมันสุกเสมอกันแป๊บเดียวครับเพราะว่ามันอีกนิดเดียวจะสุกแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะค่อยมาปรุงรสอีกทีหนึ่ง แล้วก็ใส่ ใบกะเพราใบมะกรูดก็จะเป็นอันเสร็จครับเมนูนี้ ผัดให้น้ำมันงวดลงไปนิดนึงเพราะว่าเมนูนี้ต้องทานน้ำแห้ง นะฮะ ปลาจะเป็นชิ้นสวยนะครับถ้าเราคนหนึ่งคาวแน่ๆสองปลาเละไม่สวย โอเคครับน่าจะสุกแล้วครับเดี๋ยวจะเละไปกว่านี้ เพราะเดี๋ยวมันจะระอุอีกนิดนึงอย่างที่ผมเคยบอกหลายๆครั้งว่าเวลาทำอาหารมันจะระอุด้วยความร้อนอีกหน่อยนึง หลังจากนี้เราจะเติม ช้อนผมหายใครขโมยช้อนผมไป นี่นะครับผงปรุงรส ครึ่งช้อนโต๊ะ ว่าเราไม่ได้ปรุงอะไรเลยนอกจากน้ำปลานะครับ แล้วก็ น้ำตาลทรายฮะ ประมาณสัก ช้อนชาเดียวพอฮะเอาไปตัดรสเฉยๆ แล้วคราวนี้เราก็คนได้แล้วครับเห็นไหมฮะน้ำมันจะงวดแห้งกำลังดี สีมันจะเป็นแบบนี้แหละครับเพราะว่าเราเครื่องเราเอาไปคั่วก่อนแต่รับรองความอร่อย ฉุนเผ็ดมาก เผ็ดตี๊ดเลยครับ นี่ฮะ ทำครั้งหนึ่งใส่ถ้วยกินหลายมื้อเลยเพราะว่าปลาชิ้นหนึ่งคลุกกับ น้ำที่ผัดนี่ก็กินข้าวได้หมดจานแล้วฮะ โอเคหลังจากนั้นจะเป็นใบมะกรูดนะครับ แล้วก็คลุกนิดนึงให้ใบมะกรูดมันโดนไฟสลดๆโดนความร้อน เห็นไหมฮะปลามันจะเป็นชิ้นไม่เละ โอเคครับเป็นใบกะเพราต่อเลย เนี่ยลดไฟลง แล้วก็ผัดให้กะเพราสลดนิดนึง พยายามช้อนข้างล่างแล้วก็ค่อยๆค่อยๆพลิกอย่างนี้ครับเมื่อกี้ปลาผมแตกไปชิ้นนึงเลย เดี๋ยวมันจะไม่สวย เป็นนั้นเสร็จเรียบร้อยครับเมนูผัดเผ็ดปลาดุกสูตรโบราณเผ็ดทะลุบ้านทะลุเมือง เผ็ดจนบางคนกินไม่ได้แต่รับรองว่า แซ่บเด็ดเนื้อแน่นเนื้อหวาน เพราะว่ามันจะไม่เละเป็นชิ้นเล็กๆครับยังสวยงามอยู่ก็ เช่นเคยส่วนผสมโจ๊กเขียนไว้ด้านล่างเหมือนเดิม ยากตรงตำเครื่องนิดนึงกับล้างทำความสะอาดปลาให้แม่ค้าเขาตัดมาให้ก็ได้ครับสมัยนี้บอกเอาปลาดุกตัวนึงหั่นให้ด้วยจะเอาไปผัดโอเคเขาก็จัดให้เรียบร้อยเลยเราก็กลับมาล้างด้วยมะนาวมะกรูดหรือน้ำเกลือ แล้วแต่ที่เพื่อนๆสะดวกนะครับ ก็วันนี้คงต้องไปทานข้าวแล้วครับหิวแล้วครับแสบจมูกมากผัดเมนูนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้โจ๊กด้วยนะครับถ้าชอบกดติดตามช่องโจ๊กด้วยครับเพื่ออัปเดตเมนูใหม่ๆนะครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับ